สวัสดีค่ะ พี่นาเพิ่งกลับมาจากไป swab test ครั้งแรกมานะคะ ของของที่เทศบาลพาไปนะคะ พี่นาจะมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น เอ่อ พี่นาไปทานข้าวกับน้องเขา ที่จะกลับบ้านต่างจังหวัดนะคะ ก็ทานข้าวประมาณสามชั่วโมง น้องเขามีอาการปกติดีค่ะ แล้วก็ไม่มีอาการป่วยหรืออะไรก็ยังมีความสนุกสนานนะคะ ตามภาษาเขาเขาเป็นคนสดใสร่าเริงนะคะ แล้วก็ทานข้าวก่อนที่เขาจะย้ายกลับไปอยู่ภูมิลำเนาเขานะคะ เพื่อไปดูแลแม่ ทีนี้ พี่นาทานข้าวกับเขาวันที่สิบสิงหานะคะ วันที่สิบสามน้องเขาก็ข้อความมาบอกพี่นาว่า อ่า พี่นาตรวจโควิดด้วยนะ พี่ก็เอะใจละ เอ๊ะ ปรากฏว่าน้องเขาบอกว่าเขาได้ตรวจเชิงรุกที่มีเจ้าหน้าที่มาตั้งโต๊ะตรวจที่ใกล้อพาร์ตเมนต์ที่เขาพักอยู่ พี่นาก็เฮ้ย เหรอ ก็ กลายเป็นผู้มีความเสี่ยงสูงขึ้นมาทันทีนะคะ แต่ ถามว่า เราต้องปฏิบัติตัวยังไง พี่นาก็เริ่มหาข้อมูลละในอินเทอร์เน็ตว่าเราควรจะทำยังไงและในความคิดของพี่นาคือ อ่า ถ้า ถ้าเราใกล้ชิดผู้มีความเสี่ยงสูง ฉะนั้นเราก็มีสิทธิ์ที่จะรับเชื้อนั้นมา ฉะนั้นเราจะไม่ อ่า ออกไป เพิ่มเชื้อนะคะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม เพราะก็ มีข่าว มีข้อมูลอะไรอย่างนี้ เราก็ได้รับข้อมูลมาบ้างเหมือนกัน ฉะนั้นพี่นาก็เลยปรึกษากับ ฝ่ายบุคคลที่ทำงานนะคะ ว่าเราต้องปฏิบัติตัวอย่างไร และเราจะต้องทำอย่างไร เพื่อที่จะ ไม่ไปกระจายเชื้อ ถ้าหากว่าเรารับเชื้อนั้นมาแล้ว แล้วมันอยู่ในระยะฟักก็ดี หรือยังไงก็ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็คือก็มีความกังวลนะคะ ทีนี้น้องเขาก็ ช่วยประสานงานดีมากเลยค่ะ ก็ติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่ดูแลในท้องท้องที่ของเรานะคะ แล้วก็ แจ้งชื่อของผู้ที่เป็นโควิด ผู้ป่วยโควิดนะคะ ว่าเขาชื่ออะไร รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาโรงพยาบาลสนามที่ไหน อายุเท่าไหร่ และพี่ณอาศัยอยู่ตรงไหน ที่อยู่อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สัมผัสเขายังไงบ้างนะคะ ก็น้องเขาก็ช่วยประสานงานไปกับเจ้าหน้าที่เทศบาลเกี่ยวกับสาธารณสุขเนี่ยนะคะ รุ่งขึ้นเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ก็โทรมาสอบถามนะคะ ว่า มีการพบปะสัมผัสกับผู้ป่วยโควิด อย่างไรลักษณะไหนนะคะ แล้วเขาก็ประเมินแล้ว เอ่อ เราอ่ะจะต้อง หยุดทำกิจกรรม หยุดพบปะผู้คน เพื่อที่จะไม่กระจายไป เพราะเราไม่ทราบว่าเราเป็น เขาก็เลยให้เราอยู่แต่ในที่พัก และงดกิจกรรม แยกตัวออกมาจาก คนที่บ้านอะไรประมาณนี้นะคะ ใช้ห้องน้ำ แยกห้องนอน หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือ เอ่อเพื่อความปลอดภัยของคนรอบข้างนะคะ พี่ณก็ปฏิบัติอย่างนั้นตั้งแต่ที่น้องเขาไลน์มาบอกส่วนตัวกับพี่ณแล้วแหละ อ่า แล้วเขาก็ แจ้งว่าเขาจะพาพี่ณ ไป swab test และเข้าไปสู่สถานที่กักตัวที่ทาง รัฐบาลที่ทางเทศบาลเนี่ยจัดไว้ให้นะคะ ก็คือวันนี้ วันนี้ตอนเช้าก็คือไป swab test ก่อน แล้วช่วงบ่ายเขาจะมารับเพื่อที่จะเข้าที่กักตัว สิบสี่ วันค่ะ
มาสรุปให้ฟังนะคะ อย่างเคสของพี่ณเนี่ย คือเป็นเคสที่ผู้ป่วย เขา direct ข้อความมาโดยตรงให้เราทราบว่าเราเป็นผู้ใกล้ชิดเขานะคะ ไม่ได้อาอาจจะมีเคสอื่นๆที่อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขโทรหา เพราะว่าผู้ป่วยให้ไทม์ไลน์เจ้าหน้าที่ถึงจะได้โทรเช็ค แต่อย่างของพี่ณนี่คือผู้ป่วย direct ข้อความถึง ฉะนั้น เราต้องทำยังไง ต้องแจ้งใครอะไรยังไง เดี๋ยวพี่ณจะ สรุปของพี่ณให้ฟังนะคะ
เลย พี่ณรีบโทรหาฝ่ายทรัพยากรบุคคลเพื่อแจ้งให้เขาทราบนะคะ ว่า พี่ณ ได้ไปเจอผู้ป่วยโควิดมา และพี่ณเป็นผู้ป่วยเอ่อไม่ใช่ผู้มีความเสี่ยงสูงนะคะ แจ้งหัวหน้างาน แจ้งฝ่ายทรัพยากรบุคคล เพื่อให้ทรัพยากรบุคคล ที่ดูแลเกี่ยว กับพนักงาน ได้ทำการแจ้งไปยังสาธารณสุขพื้นที่ของเราค่ะ ว่าเราจะต้อง ปฏิบัติตัวหรือต้องทำอะไรยังไง หรือให้เขาวิเคราะห์ว่าเราต้อง ไปกักตัวเองที่บ้านหรือที่ในทางรัฐบาลจัดให้นะคะสองในระหว่างนั้นนะคะ ระหว่างที่พี่ณรอทางสาธารณสุขโทรมา พี่ณก็แยกตัวเองออกจาก คนในบ้านนะคะ ก็คือพี่ณอยู่กับลูก ก็อยู่กันคนละห้องอยู่แล้วนะคะ ก็พยายามจะห่างกัน แล้วก็ใส่แมสล้างมือตลอดนะคะ ล้างมือบ่อยๆค่ะ ก็แยกและงด ไปไหนมาไหนเลยโดยเด็ดขาดก็คืออยู่ในบ้านนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นกระบวนการที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขติดต่อพี่ณมาค่ะ ทางสาธารณสุขก็ติดต่อโทรมาสอบถามข้อมูลแอดไลน์เราและบอกอข้อปฏิบัติที่เราควรจะทำและก็ แจ้งว่า เขาจะ มารับเราไปทำการ swab test แยกเราเพื่อไปอยู่ในที่ที่ทาง สาธารณสุขจัดไว้ให้เพื่อป้องกันนะคะในเพื่อเฝ้าสังเกตอาการของเราอะนะคะ สิบสี่วันหลังจากนับจากวันที่เราได้สัมผัสผู้ป่วยโควิดนั้นนะคะพี่นาเจอวันที่สิบฉะนั้นพี่นาจะต้องเฝ้าสังเกตอาการตัวพี่นาเองเป็นเวลาสิบสี่วันก็คือ ถึงวันที่ยี่สิบสี่ค่ะถ้าพี่ณในระหว่างนี้ไม่มีอาการอะไรก็แสดงว่าพี่ณไม่ได้รับเชื้อนั้นมาค่ะ ก็ ช่วงบ่ายค่ะ ทางสาธารณสุขจะมารับพี่ณเข้าไปกักตัวในที่ที่เขากักไว้ยังไงเดี๋ยว มีความคืบหน้าหรืออะไรยังไง จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังอีกทีนะคะแต่ ด้วยความเห็นของพี่นาเองแล้วก็คือกระบวนการของเขาอาจจะไม่ได้รวดเร็วแต่ก็มีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันเยอะมากจนเขาจะ พยายามที่จะ จัดการให้ได้ดีที่สุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับ เราประชาชนนะคะหรือว่าผู้ที่มีสัมผัสเสี่ยงสูง ผู้ที่เป็น โรคโควิดเองนะคะก็ต้อง ก็ต้องให้ความร่วมมือที่สุดนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่อยู่ในสถานการณ์ เนี้ยด้วยการร่วมกันนะคะมันเป็นทุกจังหวัดทุกอำเภอแล้วก็ทั่วโลกยังไงเราก็ต้องผ่านมันไปได้ด้วยกันค่ะเป็นกำลังใจนะคะ สู้ๆค่ะ